มามื้อเช้าว่ามันยอมเอาวะ ตีแล้วก็ตีอยู่ สงสัยตกขาก็บ่อยากขึ้นละงัว
เอ้ย มันสิออกแล้วบ่ มันออกไป
ตาย
มันมาแล้วเด้ มังคุดก็ออกแล้ว มังคุด
โอ้ วันที่ 1 พุ่นล่ะครับ วันที่ 1
ตัวนี้ก็จักจั่งใดนี่ หันหลังอยู่นี่
เอ้ย นี่นะ
เออ หันหลังอยู่นี่ เอาไปจั่งใดยังมิดซีรี
มา มา มา
ทางหนึ่งอ้อมโลกมันจะบ่พูดฮอดให้เฒ่าแดงมีพุ่น งูออกมา <laughs> ฮอดจานมัน
พูดแล้วข่อยฮอด ฮอดกันนี่
พูดออกไปพุ่น
ว่าสิลงไปพุ่น
ไปอยู่ไส
ย่านเหยียบไม้บ่ไป
ออกจากหั้นมันก็งัวมากินน้ำอยู่ รอให้บ่พูดแล้วก็กินอยู่นั่น มันก็ไล่นำทางมานี่
โอ้ หมูนี่มันคือ มันมามื้อแรกมันคืออ้อมโลกแท้
ไล่นำทางมา มา
ไม่บ่ต้องห่วง
เข้าป่าไผ่ข้าวนึงก็ไล่ออก
บ่ได้ไล่ยากตัวนี้ มันย่างอ้อมเอง <laughs> ย่างเอง มาพ้อไอ้มันเฮาอยู่นี่
ฮอดไม้ยูคาลุงสมพุ่นแล้วข่อย
ไปไปไป เขาอยากกลับแล้วเห็นบ่นี่ เขาคิด
ย่างบ่กินหญ้าเลย
เขาคิดต่อเฟืองอยู่เฮือนบ่ คือจั่งใด เขาได้เฟืองใหม่
มีแต่เฟืองแห้งเลยครับ หญ้าก็มีคนเกี่ยวให้แล้ว
เฟืองใหม่ มีเฟืองใหม่ซั่นแล้ว
เฟืองใหม่ก็บ่มี มาแล้ว อันนี้
มาทำไม หัวหน้าทีมไปแล้วได้
ข้านักกีฬาเขา ว่าผมเมื่อแต่ 4 โมงกว่า บ่ทัน 4 โมงเขาค่อยเมือว่า ได้เห็นเพิ่นไปขายของอยู่
โว้ว ธรรมดาตัวนี้ บ่ได้มีโอกาสเลย ขนาดอันตัดหญ้ามาแล้วว่าสินั่งก็บ่ได้นั่งเว้ย มาเร็ว ไอ้ขึ้นมาให้นำนั่น เอ้ย มาเร็วเร็ว ขึ้น เอ้ย เอาไปแล้วคุณ เอาเร็ว มาเร็วมา ขึ้นมา เออ เสืออยู่บ้าน เร็ว ขึ้นมา ไปไป เมือ เมือ เขาไปแล้วพุ่น จั่งใดมายืนงกอยู่นี่ จั่งใดเนี่ย ไป มาเร็ว ขึ้นมา ไปเร็ว ไปเร็ว ไป เอ้ย ให้เบิ่งกันนะ เป็นจังได๋ ไหนครับ โอ้ ฟ้าวไล่ ซั่นฟ้าวไล่ครับ มันสิบ่ฮอดเฮือน โอ้ย บ่รอดครับ มื้อนี้แท้ครับ มื้อแลงนี่ครับ โอ้ หมานแล้วตัวนี้ครับ เออ ให้เบิ่ง หมานแล้ว หมานแล้ว ให้เบิ่ง เบิ่งก่อน ขาดไป
มันหมานแท้
เออ เรียบร้อยครับ มื้อแลงเลยครับนี่ นี่ครับ ตอนแรงนี่ ตอนแรง นี่ครับ เพราะว่าออกขนาดนี้ลำใหญ่ครับนี่ ตอนแรง ตอนแรงพอกัน นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ หมานแท้ๆ ครับ เดี๋ยว โอ้ มีโอกาสเป็นตัวเมียสูงนะครับเนี่ย เสียงหยัง เสียงควายครับ เสียงควาย กำลังไล่ควายอยู่
โยกคำหมากไงเว้ย
เออ เฮ็ดหยังนั่น
ไป ไป ไป
ซูมหยังนั่น เออ เออ
อาหารปลาย้อน ปลาย้อนคำตัน
มันสิมีหมากเบ็ดนำเด้หัวหน้า หัวหันบ่ปานใดเด้ หมากเบ็ดติดแข้วแกะบ่ออกเด้นั่น เอ้ย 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 ผ้าตัวนี้ ผ้าเช็ดเขาตัวนี้ ไป <coughs> น้ำไหลครับ น้ำไหลระบายอีกแล้วครับ ระบายอีกแล้วครับเนาะ เป็นปากมูลเรา ศรีสะเกษ เขื่อนราศีบ่ หรืออุบล จักทางใด เอาบุญตันใหม่อยู่ ไปเด้อ มึงได้ยินเสียงรถบ่นั่น รถมามันบ่แล่นค่อยเด้ มันสิย่างมาแตกหมู่เฮ็ดหยังนั่น เอ้ย มันถือกำ มันถือกำ โอ้ ทั้งงัวทั้งควาย พุ้น อัดกันมาแล้วพุ้น บ่นะ เดือนเพ็ญ เออ <laughs> เดือนเพ็ญ เดือนเพ็ญ <laughs> เดือนเพ็ญ ไปไป น้ำครับ น้ำมาอีกแล้วครับ น้ำมาอีกแล้ว รอบนี้น่าจะสุดท้ายแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้วันที่เท่าใดก่อนครับ
29 นะครับ วันนี้
โอ้ 29 ยังไม่ใช่วันที่ 1 ครับ ยังอยู่ในเดือนตุลาครับเนาะ แต่คลิปไม่รู้ลงวันไหนครับ คลิปอาจจะไปลงวันที่ 1 ก็ได้
ยังไม่แน่นอนนะ
ยังไม่แน่นอนครับ ไม่ 30 ก็วันที่ 1 ครับ หรือจะลงวันนี้ครับ แล้วแต่คนลงครับ <laughs> ไว้เลย เอ้ย โนนเนินใต้สะพานครับนะ น้ำท่วม
เรามาลุ้นกันครับว่าจะเป็น
เพศเมียเพศผู้ ผมว่ามันเป็นตัวแม่ครับ
<laughs>
ผมว่าไปตัดหญ้าครับ เจ้าของสวนหญ้าครับนะ แม่ถวย โอ้ ทางพุ่นไหม ทางพุ่นคืออัดกันมากเนี่ย โอ้ คือหลายแต่ทางนั้น โอ้ย น้องวันตัวนี้ น้องวันตัวนี้แหม อุปสาวตัวนั้น
เห็นบ่
เออ เขาไปเลี้ยงอยู่นั่นมั้ง เลี้ยงอยู่หน้าสุนี่มั้ง ย่านแม่นอยู่ เลี้ยงนำควายไหม
เลี้ยงไปนำควาย
เออ เลี้ยงนำควาย <laughs> แม่นอีหลี สาวบ้านแท้
บ่แม่นดอก
แม่น มันได้ย่างอยู่นั่นเด้ ส่งย่างซี้นั่น ซี้ซ้ายซี้ขวาอยู่นั่นเด้ หมาตัวนั้นจับบ่ได้
นั่นต้น
เออ
เขาย้ายยันต้น
เออ บ่ นั่นวันไหม ย่างทางหน้า เอาไปเลี้ยงนำควาย เลี้ยงให้บ่าวเจ้ย เออ เลี้ยงให้บ่าวเจ้ย <laughs> ไอ้บ่าวเจ้ย
ว่ากันบ่าวเจ้ยก็มีเสียงโอ้โหแล้วนะ
จักว่าได้ยินเสียง ก็ยังได้ยินเสียงอยู่มื้อเช้า อยู่นี่ละ มันเลี้ยงถ่าอยู่ตอนแรกอะ เลี้ยงถ่าสิข้ามมาก็ข้ามมาวังนี่ละ เที่ยงบ่ายนี่ละ
ว้า เหมือนไล่ไปกินน้ำบ่าย 3 นี่ยังเห็นงัวอยู่พุ่นอยู่
งัวอยู่พุ่นก็สิบ่งัวโชคชัยบ่ สำราญดี
โอ้ย แม่นนะ แต่ว่า
อยู่ประจำมันก็กฤษณะ
อาสนะ
อาสนะ <laughs> อาสนะก็สำราญดี <laughs> ออกมาดูทีบทั่วแดนเนาะ นะจ๊ะ
วันมีโชค วันมีโชค
นี่ครับ น้ำขึ้นนี่ขาดอีกแล้วครับนะ ขาดอีกแล้ว ยังบ่ท่วมหมดครับ ปีนี้รอลุ้นครับว่าจะขึ้นอีกบ่นะ สูงสุดส่ำใดนะ แต่ว่าสิบ่แฮงนะครับ เพราะว่าฝนก็เริ่มจะหมดแล้ว 6260 มื้อนี้อารมณ์ดีครับ ปกติแล่นบักอย่างซิ่งครับ <laughs> มื้อนี้สงสัยบ่ถืกกว่ามื้อนี้ มื้อนี้มาดีครับนะ หรือว่าเจอกล้องก็บ่จักเด้อ <laughs> เห็นดิ ยังสิบ่มาเนี่ย ได้รองเท้าสีส้มมานี่ บ่าวเจ้ยเฮา
บ่าวเจ้ยเฮา
เป็ดบินได้ครับ สวนมาอีกแล้วพุ่น เสียงรถตัดไม้ครับ บ่สิเข้าบ้านครับ โอ้ย แสดงว่าเลี้ยวทางพุ่นครับเนาะ ทางเต้ยครับ
มาแฮง เสียงมาแล้วเสียงแฮง ตานี่กองหน้านี่
กองหน้ามีอยู่ เฮ้ย ยัง เออ 45,000 ไปได้ 45,000 เอายัง ถามเพราะนายฮ้อยเขียว นายฮ้อยเขียวบอกว่า โอ้ย งัวขึ้น 100 เดียวนึงนะ เขาว่างัวราคาขึ้น โอ้ย ภาษาขึ้น 100 เดียวคนนะ มีงัวแม่ลูกบ่นะ บ่มีดอกเลย เฮ้ย แม่ลูกจังได้ให้ 15,000 หนึ่งเนาะ <laughs> ไผสิขาย เอ้ย เออ อันว่า 35,000 ยังพอไข่เนี่ยเด้เนาะ
กินขยะ
เอ้ย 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 เอาพอๆ ทำนี่ครับมื้อนี้ เอา เอ้ย เอาพุ่นก็มาแล้วพุ่น